ก็วันนี้ ก็ได้มีโอกาสที่มาเยี่ยม ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้า ใช้การมาก เพื่อประเทศไทยนะครับ ก็ศาสนาจารย์ดรบัวขับรองหานามนะครับ วันนี้คือข้าพเจ้ามีคำถามสี่คำถามให้กับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์จะ ตอบให้กับศูนย์ประสาน Holy City เชียงใหม่หรือชาวเชียงใหม่ แล้วก็คริสเตียนชาวเชียงใหม่นะครับ ก็คำถามแรกคือ ช่วยแนะนำตัวเอง แล้วก็แนะนำพันธกิจของคริสตจักร หรือพันธกิจที่อาจารย์ทำอยู่นะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวขาบรองหานามนะคะ เป็นผู้อำนวยการขององค์การประกาศข่าวประเสริฐแก่ทุกบ้าน แล้วก็ทำรายการวิทยุด้วยร่วมมือกับ Trans World Radio แต่หน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้นำของสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยเขตภาคเหนือ ในฐานะที่เป็นประธานในภาคเหนือนะคะ แต่อีกสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเป็นประธานสตรีสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ เราได้สนับสนุนให้สตรีนะคะได้รับใช้ร่วมกับเยาวชนและเด็ก ให้กำลังใจสนับสนุนส่งเสริมในพันธกิจด้านนี้ค่ะ
คำถามที่สองนะครับ เรารับใช้งาน Holy City เชียงใหม่ก็ประมาณแปดปีเก้าปี แล้วก็คิดว่ามีอิทธิพลกับคริสตจักรท้องถิ่น แล้วก็ผู้รับใช้คริสตจักรท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านคิดอย่างไรมีอิทธิพลกับคริสตจักรไทยในปัจจุบันอย่างไรนะครับ
ค่ะ ดิฉันก็คิดว่า Holy City เป็นอีก movement หนึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับงานเยาวชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้เริ่มต้นตอนแรกเราจะ หนุนใจให้ทั้งผู้ใหญ่และเยาวชนมาร่วมกันทำให้เชียงใหม่เป็นเมืองบริสุทธิ์สำหรับพระเจ้า แต่จะเห็นว่าโปรแกรมต่างๆก็จะส่งเสริมไปทางด้านความสนใจของเยาวชน โดยเหตุนี้ในปีที่ผ่านๆมาเราจะเห็นว่าจำนวนเยาวชนเพิ่มทวีคูณขึ้น และผู้ใหญ่ก็ อาจจะลดน้อยลงเนื่องจากโปรแกรมที่เราจัดนะคะ แต่ขณะเดียวกันเชียงใหม่ก็มี การอธิษฐานเรียกว่าอวยพรเชียงใหม่ ถ้าดูแล้วก็จะเห็นว่ามีผู้ใหญ่จำนวนมากมาร่วมใน movement อันนั้น อย่างไรก็ตีดิฉันเห็นว่าทั้งสอง movement เนี่ยเป็น movement ที่สำคัญของพระเจ้าที่จะใช้คนเชียงใหม่ มากขึ้นในการอธิษฐานวิงวอน เพราะว่าเมื่อเราทำงานเราก็ทำงานและผลงานก็ได้เท่ากับความสามารถของมนุษย์ แต่เมื่อเราอธิษฐานแล้วทำงาน พระเจ้าจะเป็นผู้เคลื่อนไหวและทำการท่ามกลางเรา ผลที่เกิดขึ้นก็จะมากกว่า จะเห็นว่าในช่วงนี้เมืองเชียงใหม่คริสตจักรต่างๆก็ตื่นตัวนะคะ จำนวนคริสตจักรเกิดใหม่เพิ่มขึ้นออยู่ตลอดเวลาและจำนวน chistian ก็เพิ่มมากขึ้น ทัศนคติของคนเชียงใหม่ต่อคริสเตียนก็ไปในทางที่ดีขึ้นมาก ไม่แสดงความรังเกียจหรืออะไรพร้อมที่จะส่งลูกหลานให้เข้ามามีส่วนร่วมในโปรแกรมต่างๆของคริสเตียนมากขึ้น ก็อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเคลื่อนไหว นอกจากนั้นยังทำให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในกลุ่มเยาวชนทั่วจังหวัดเชียงใหม่ ในคริสตจักรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรของคณะหรือนิกายใด อันนี้เป็นสิ่งที่ดี ที่ทำให้ เชียงใหม่ได้รับพระพร เนื่องจากงาน Holy City ที่จัดขึ้นเพื่อจะหนุนใจให้คนเชียงใหม่ได้เน้นการอธิษฐานวิงวอนและดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระเจ้าค่ะ
คืออาจารย์ก็ดูแลคริสตจักรหลายๆที่อยู่นะครับแต่ว่าคริสตจักรที่อาจารย์ดูแลอยู่มีการเปลี่ยนแปลงมีการ ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลังจากรวม Holy City เชียงใหม่หลายปีมาแล้ว
ค่ะดิฉันสังเกตเห็นว่าคริสตจักรของเราในเครือของเราเนี่ยคริสตจักรไหนที่เข้าไปร่วม ด้วยอย่างเต็มที่เนี่ยก็จะมีความตื่นเต้นในเรื่องฝ่ายวิญญาณนะคะได้กระตือรือร้นในเรื่องการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าก็จะมีผลในการขยายคริสตจักรด้วย อยากจะหนุนใจให้คริสตจักรในเชียงใหม่นี้ได้ ส่งเยาวชนหนุ่มสาวลูกหลานเข้ามาร่วมใน movement อันนี้มากขึ้นค่ะ
คำถามที่สามนะครับก็ ตอนนี้คือเราเตรียม Holy City เชียงใหม่ครั้งที่เก้าปีสองพันสิบหกอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็ถ้าพระเจ้าโปรดโอกาสนี้เราจะจัดเรื่อยๆไปเพราะฉะนั้นขอท่านช่วยแนะนำว่าศูนย์ประสาน Holy City เชียงใหม่ก็รับใช้ควรจะรับใช้วิธีการอย่างไรเพื่อให้ อิทธิพลคริสตจักรท้องถิ่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ดิฉันก็ว่าการจัดงาน หรือ movement อันนี้ก็เริ่มพัฒนาในลักษณะที่เหมาะสมกับท้องถิ่นมากขึ้น เมื่อแรกๆนั้น movement อันนี้เริ่มต้นที่ปูซานที่ประเทศเกาหลี ดังนั้นโปรแกรมต่างๆก็ออกจะได้รับการ เริ่มต้นสนับสนุนร่วมมือจากทางโน้น ก็ออกจะเป็นต่างประเทศหน่อยสำหรับคนเชียงใหม่ แต่ระยะหลังนี้ก็มีการปรับพัฒนาให้มีส่วนร่วมมากขึ้น โปรแกรมก็ได้รับการยอมรับโดยเยาวชนมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าเยาวชนเดี๋ยวนี้ก็เข้าถึงการสื่อสารทั่วโลก แล้วก็ค่านิยมของเด็กต่อญี่ปุ่นก็ดีต่อเกาหลี ซึ่งเป็นดาราผู้นำเยาวชนต่างๆเนี่ยก็สูงดังนั้นการที่จะมีโปรแกรมที่นำ พี่น้องคริสเตียนจากต่างชาติมาร่วมด้วย ก็เป็นการดีขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริม คนในท้องถิ่น ซึ่งเดี๋ยวนี้ลูกหลานคริสเตียนหลายคนก็ได้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในระดับชาติไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือเป็นนักร้องอย่างเงี้ยมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหลายคนก็เป็นการดีถ้าเราจะดึงคนเหล่านี้ให้มามีส่วนร่วมในรายการมากขึ้นโปรแกรมก็จะได้เหมาะสมกับท้องถิ่นและเยาวชนเราก็จะได้ทั้งสองอย่างค่ะคือว่าเป็นอินเตอร์ด้วยขณะเดียวกันก็รักษาสิ่งที่มีอยู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ได้รับการพัฒนามากขึ้นด้วยเชื่อว่าผู้ใหญ่หรือศิษยาภิบาลก็จะเห็นในจุดนี้แล้วก็อยากจะส่งให้ลูกหลานเยาวชนของเขาเข้ามาแต่จริงๆแล้วศิษยาภิบาลที่สนับสนุนให้เยาวชนมาใน movement นี้คงมุ่งเน้นที่อยากจะเห็นเด็กรักพระเจ้าเด็กมุ่งไปที่พระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและอธิษฐานเป็นการส่วนตัวดำเนินชีวิตประจำวันในคำอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นหลักนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเราจะโบราณเน้นแต่เรื่องจิตวิญญาณ
อืม
คนรุ่นใหม่ก็คงจะรับไม่ได้ก็เชื่อว่าเราจะปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้เหมาะสมกับ
อืม
ยุคสมัยและเข้ากับ chistian ที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับก็ท่านเป็นก็ผู้นำคริสตจักร ในประเทศไทยแล้วก็เชียงใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นคือขอช่วยหนุนใจพวก chistian จังหวัดเชียงใหม่ให้กับ ให้มีกระตุ้นก็ร่วมรับใช้ด้วยกันเพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้านะครับคำสุดท้าย
ค่ะดิฉันเห็นว่าการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการฟื้นฟูคริสตจักรก็ดีในการฟื้นฟู chistian ในแต่ละประเทศก็ดีเนี่ยมันจะต้องให้ความสำคัญกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยการอธิษฐานเพราะเป็นงานของพระเจ้าเราอาจจะใช้วิธีการหรือยุทธวิธีต่างๆที่จะทำให้เกิดการเพิ่มพูนก็ดีการพัฒนาก็ดีตามหลักคิดของมนุษย์เนี่ยมันก็จะทำได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าพระเจ้าทรงกระทำเข้ามามีส่วนในแผนงานแผนงานเนี่ยก็เป็นการดีนะคะ strategy ต่างๆวิธีการต่างๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าในทุกสิ่งเหล่านั้นเราจะต้องทำโดย จิตสำนึกว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้าแล้วก็เราเน้นเยาวชนหนุ่มสาวของเราให้มารวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าตามพระวจนะของพระเจ้าอยู่แล้วและการที่เขาจะมีชีวิตการอธิษฐานจิตสนิทอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเกิดผลมากในการดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จในอนาคต การเปลี่ยนแปลงของสังคมชาติบ้านเมืองก็จะเกิดขึ้นถ้าเยาวชนเข้มแข็งในวันนี้และกลายเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำสังคมในวันหน้าก็เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีพี่น้อง chistian มากมายที่รักพระเจ้าได้รับพระพรมีของประทานช่วยเสริมสร้างคริสตจักรและเสริมสร้างบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงในอนาคตค่ะ
ศูนย์ประสานงาน Holy City เชียงใหม่นะครับก็ แสดงความยินดีและแสดงความขอบคุณท่านที่สัมผัสให้กับพวกเรานะครับ ก็ข้าพเจ้าและศูนย์ประสานงาน Holy City เชียงใหม่ก็จะปฏิบัติรับใช้ ตามคำแนะนำที่ให้กับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ